คำเตือน เรื่องราวทั้งหมดเขียนขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละครทุกตัวเป็นการสมมุติขึ้นเพื่อความตื่นเต้น อาจจะมีประโยคการนำเสนอที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่คอยแนะนำ และอาจจะมีข้อผิดพลาดในการใช้ประโยคและภาษา แอดมินก็ขอโทษ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ เรื่องเล่าประสบการณ์พรานป่า ตอนพรานป่าอยากเล่าบทที่สาม มารับฟังกันได้เลยครับผม เช้าวันใหม่ บรรยากาศดงนาป่าลึก มีหมอกลอยคอเคียอยู่เต็มผืนป่า วัวป่าตัวนี้มันอาจจะตื่นตกใจ หนีเข้าป่าลึกไปแล้ว พรานป่าทั้งหมดยังไม่ลดละความพยายาม ยังเตรียมแผนการเผด็จศึกเจ้าวัวป่าตัวนี้ให้ได้ ป่าแถบนี้ต้นไม้สูงใหญ่ กิ่งก้านเขียวคลึ้ม กลิ่นไอดินของป่าในตอนเช้าๆมันช่างสดชื่น ทากตัวเล็กๆกระโดดเกาะขาของพรานป่าทำให้พรานป่าเองต้องเอามีดดีดออกไปจากขาของพวกเขา ดวงตะวัน เริ่มลอยพ้นยอดไม้แล้ว พรานป่ายังคงแกะรอยเจ้าวัวป่าต่อไป พอเดินทางถึงป่าโปร่งก็พากันหยุดพักเพื่อคลายความอึดอัดจากที่ได้ผ่านป่าทึบออกมา บรรยากาศแถวๆนี้เป็นป่าโปร่งทำให้รู้สึกโล่ง และหายใจได้คล่องขึ้น พรานป่าบอกกับผมว่าบริเวณนี้เป็นดงของช้างป่าเลย จะมีช้างป่าแวะเวียนมาหากินอยู่เยอะ พรานป่านั่งพักอยู่สักพักก็ได้ยินเสียงช้างป่าร้องแว่วมา แปร่นแปร่น จนทำให้เราพรานป่าต้องรีบเดินทางแกะรอยเจ้าวัวป่าต่อ ต้นกระบกกระบากมีให้เห็นอยู่เป็นระยะ พรานป่าบางคนนำลูกกระบอกซึ่งหล่นมานาน แล้วทำการผ่าครึ่งเพื่อนำเม็ดสีขาวด้านในออกมากิน การเดินทางในป่าลึกจะไม่อดอยาก เพราะมีของป่าผลไม้ป่าให้ได้กินอยู่ตลอดเวลา พรานป่าบอกว่าป่าแถบนี้มีทั้งกอข่ายกอรวกถัดไปไม่ไกลก็จะมีลำธารไหลเอื่อยๆไม่ขาดสาย ซึ่งทำให้บริเวณนั้นชุ่มชื่นตลอดทั้งปี พุ่มสาบเสือออกดอกสีขาวสวยงาม กอไผ่สูงชะลูดลู่ไหวเอ็นไปตามสายลม ใบตองกล้วยแตกเพราะลมแรง ความหนาวเย็นในป่าทำให้พรานป่าก็ถึงกับขนลุกซู่ และหายใจอย่างโล่งอก การแกะรอยเจ้าวัวป่ามันไม่ได้ง่าย เพราะวัวป่าได้ตื่นตกใจหนีเข้าป่าลึกไปแล้ว การแกะรอยจากร่องรอยกลีบเท้าจึงยากลำบาก ด้วยสภาพป่าที่รกทึบเต็มไปด้วยใบไม้ที่ทับถมกันอยู่มากมาย พรานป่าตามวัวป่าอยู่นาน พอถึงช่วงบ่ายๆก็ยังไม่มีวี่แววของเจ้าวัวป่าเลย และในช่วงเวลานี้ พรานป่าก็เลยช่วยกันตัดฟันใบตอง เพื่อจะได้นำเอาไปตั้งแคมป์ในค่ำคืนนี้ ทั้งใบตอง ทั้งลำต้นของกล้วย มีประโยชน์มากมาย ทั้งใช้กิน ทั้งประกอบอาหาร พรานป่าบางคนอยากได้ไก่ป่าสักตัวสองตัว เพื่อใช้สำหรับทำหลามไก่ เพื่อกินในตอนค่ำ พรานป่าบอกกับผมว่า ออกป่าในครั้งนี้ มีพรานต่อไก่ป่า ฝีมือดีมาด้วย โดยที่พรานป่าคนนี้ ต่อไก่ป่า ต่อนกมาหลายปี ออกต่อไก่แต่ละครั้ง ได้ไก่กลับมาหลายตัว และในวันนี้เอง แกก็มั่นใจว่าจะสามารถที่จะต่อไก่ป่าได้หลายตัวแน่นอน เสียงไก่ป่าก็ได้ขันอยู่ไม่ไกล พรานต่อไก่ป่าไม่รอช้า มุ่งหน้าเข้าหาเป้าหมาย ประสบการณ์ของพรานป่าที่สะสมมานานหลายปี ไม่ทำให้เขาเสียหน้า พรานต่อไก่ป่าก็ได้ถือไก่ป่าออกมาสามตัว กองไฟได้ถูกก่อขึ้น พร้อมกับน้ำในหม้อที่กำลังเดือด หลังจากนั้นพรานป่าก็ได้ช่วยกันถอนขนไก่จนเสร็จ ไม้ไผ่หลายลำโดนตัดให้เป็นกระบอก เพื่อใช้ในการหลามไก่ป่า เครื่องปรุงในป่าได้ถูกทุบพอแหลก เพื่อนำใส่เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ จากนั้นก็นำน้ำสะอาดเทเข้าไป กองไฟที่กำลังลุกโชน ถูกตกแต่งเป็นที่วางกระบอกไม้ไผ่ การหลามไก่ป่าก็ได้เริ่มขึ้น พรานป่าช่วยกันทำอาหารจนเสร็จ และในค่ำคืนนี้เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่พรานป่าบอกกับผมว่าเป็นค่ำคืนที่แสนพิเศษด้วยเมนูอาหารที่แสนอร่อย เป็นที่ถูกปากของชาวป่า พวกท่านช่วยกันเก็บของจากการทำกิน และในค่ำคืนนั้นเอง พรานป่าบอกกับผมว่า การอยู่ป่าลึกต้องไม่ประมาท พรานป่าแบ่งกันอยู่ยามตามปกติ กระแตกระรอกร้องครางกันทั่วทั้งราวป่า เสียงนกเสียงแมลงร้องแข่งกันอย่างเซ็งแซ่ เสียงชะนีกูร้องอย่างโหยหวน เจ้าป่าร้องคำราม โอ้ อืม อย่างน่ากลัว พรานป่าซนดุ้นฟืนเข้ากองไฟ แสงสว่างจากกองไฟก็สว่างวูบวาบไปมา ถ้ามองเพ่งแบบใจลอยๆ ก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นเงาของปีศาจ แต่ด้วยประสบการณ์พรานป่าที่ออกป่ามานาน ก็ไม่รู้สึกตื่นกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พรานป่าบอกกับผมว่าจะไม่นอนบนพื้นดิน เพราะมีเหตุผลนั่นก็คือกลัวช้างป่า กลัวเสือ และพวกอสรพิษที่มีอยู่อย่างชุกชุม เพราะในช่วงฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ ทำให้การนอนบนพื้นดินนั้นมีความลำบากไม่สะดวก ด้วยความเปียกชื้น และอีกอย่าง นอนบนห้างนั้น มันก็จะไม่ต้องกลัวเชื้อไข้มาลาเรีย ซึ่งอยู่บนที่สูง ก็ย่อมจะปลอดภัยจากพวกยุงป่าไม่มากก็น้อย ป่าแถบๆนี้ พรานท่านบอกกับผมว่ามีพวกลิงอยู่เยอะมาก พวกลิงกัง ลิงแสม และที่สำคัญในดงลิงนั้นก็คือ มีเสือดาว เสือดำ ที่มันจะชอบกินเนื้อลิงเป็นอาหาร เสือดาว เสือดำนั้น มันก็สามารถปีนขึ้นต้นไม้ได้ จึงทำให้พรานป่าต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะว่าเจ้าป่าที่ขึ้นต้นไม้ได้ อาจจะแอบซุ่มเข้ามาทำร้ายได้ ความมืดในป่า มันแฝงด้วยภัยอันตราย แสงระยิบระยับจากหิ่งห้อย ทำให้ผืนป่านี้มืดสนิท มีแสงระยิบระยับสวยงาม เสียงหอนจากหมาป่าก็ได้ดังขึ้น พรานป่าก็ได้บอกกับผมว่า ถ้าใครได้ฟังเสียงหมาหอนในป่านั้น ไม่ขนลุกให้มาเตะเลย พอผมได้ฟังก็ถึงกับหัวเราะ <laughs> พรานป่าเองได้เล่าเรื่องราวในป่า ให้ผมได้ฟังอย่างออกรส ผมนั่งฟังก็ได้นึกตาม ซึ่งอารมณ์ในตอนนั้นก็เหมือนกับเราได้ออกป่ากับพวกพรานป่าเอง พรานป่าก็ได้เล่าต่อว่า เสียงช้างร้องโกนจะนาด หลังจากที่พรานป่าขึ้นพักผ่อนบนห้าง และภารกิจการตามรอยวัวป่าก็ยังไม่จบ และท่านก็บอกว่าการออกป่าของพวกท่านก็ต้องดำเนินต่อไปในตอนเช้านั่นเอง